Location ไปให้ เออ ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
โอเคดีหนึ่งสองสาม นี่
อาจารย์อาจารย์ ไปงานศพพ่อยบอล นี่วัดมะกอกอะไรอ่ะ วัดมะกอกที่ไหน สงสัยหนึ่งบอกว่า สงสัยหนึ่ง
สองลูกเอง
ไม่รู้เนี่ยพี่โชค
มาหมุนมาหมุนมา มา ที่เปิดตานิดเดียว อ่าดีแล้วมอง อ่าเดี๋ยวมองกล้องนี้นะดีสองรูปนะหนึ่งสองรูปหนึ่ง ดี ขอมองกล้องรูปหนึ่งมันดีหน้าชิดไว้หน้าชิดไว้โอเคดีหนึ่งสองอ้วนอ่ะโอเค
พี่คริส ที่ที่สื่อมวลชนครับตอนนี้ได้กลุ่มเอทีเอ็มว่างนะครับผมมีใครจะสัมภาษณ์ไหมครับ ถ้าถ้าไม่ทำผมปล่อยกลับแล้วนะครับผม
ทำให้เราได้งานได้ร่วมงานกับที่อื่นไปในตัวเพราะฉะนั้นมัน ใช่มันเลยมันเลย happy มากกว่าเช่นแบบอย่างช่องสามเนี่ยต้องขอบคุณแบบ ตอนหล่อมากๆสุดๆเลยว่าแบบหล่อมากๆเสร็จแล้วได้ไปคอนเสิร์ตพี่เจมส์ อีกรอบหนึ่งแล้วแบบพอหลังจากนั้นปั๊บมาเลยแบบมีพี่ๆผู้จัดละครแบบเมตตาอยากให้เราร่วมร่วมร่วมงานละครบ้าง
มาช่องสามหลายคนก็จะมองว่าต่อจะไปเซ็นช่องสามใช่อะไรอย่างนี้ก็มี
คือผมว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้มันสัญญาไหนก็ต้องเป็นที่นั้นแหละฮะแต่ว่า เรื่องอนาคตมันไม่มีใคร บอกอะไรได้อยู่แล้วคือแบบว่าสุดท้ายแล้ว เกิดวันนี้เราพูดอย่างนี้ไปแต่ถ้าวันนั้นมันไม่ใช่แบบเนี้ยมันก็เหมือนเราโกหกเพราะฉะนั้นผมว่ารอรอให้ถึงวันนั้นดีกว่าเพราะว่าการตัดสินใจในการทำงานของผมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมคนเดียวมันคือครอบครัวผม
เปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi รวมค่ะ ชื่ออะไร เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้อ๋อ
พี่ไปกันเยอะๆนะเย็นนี้ลูกค้าของเรา
งดฝากร้านค่ะ เล็กผมเธอบังเงาหน้าฟ้า โอ้ยเขาไม่ได้รูปไปใช้เลยเนี่ย
ไม่ไปไปแล้ว มันยังไงกันนอกการบางทีอาจจะมีเผลอพลั้งหรือว่า เขาจะผิดว่า เอาไปดูไว้
ข้างในได้
เออ ไม่ให้ของผมคนเดียว เดินนี่แล้วเดี๋ยว
ได้ โอ้โหท่าพี่หล่อนี่โคตรโคตรสุดอ่ะ
ได้ครับได้ได้ ได้ครับ
ได้ต่อได้ต่อนี้นะเอหนึ่งสองสองครับ
เต้ยเต้ยขอขวาเลยเต้ยเต้ย เต้ยพงศกร ขอขวาสุด
ได้ครับได้ตรงนี้ด้วยครับ
ได้กล้องพี่ด้วย โอเค อ่าฮะ
เต้ยเต้ยขอขวาสุดเลยเต้ย
ได้ได้ปิดขวาหน่อย
เออ
อ่ะเต้ยตรงนี้ครับเต้ย
ไปเฮ้ยไม่ใช่เต้ย
ก่อน เชียร์
เต้ยครับเต้ยครับ
เชียร์
ลูกครับ
เชียร์มา
ดีครับดีครับอ่ะสลับการเชียร์กับเต้ย ถ่ายไปก่อน
อ่ะเชียร์เชียร์มาฝั่งนี้นะครับผม
เชียร์ครับขอขาด้วยนะครับสวยงามเชียร์หนึ่งสองสามเชียร์เลขหนึ่งหน่อยเลขหนึ่งหน่อยเลขหนึ่ง
เชียร์ขอขวาด้วยครับผม
เท้าหน่อยเท้าหน่อยเท้าหน่อย
คืออะไรอ่ะพวกนี้เหรอ
เออแกให้ ยิ้มหวาน สามเลยสาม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 
อ่ะพี่เชียร์
เชียร์ขอขวาด้วยครับ
อ่ะเชียร์ขอกล้องนี้ด้วยครับผมเคครับ
เออล่ะที่ประเด็น
เชียร์กล้องนี้ครับเชียร์กล้องนี้ครับ
เชียร์กล้องนี้หนะครับเชียร์
เชียร์กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ
ไม่เอา
ต้องต้องงานขวามือ
เชียร์ครับเชียร์ กล้องนี้กล้องนี้
เชียร์ขอย้ายทางนี้ด้วยนะครับเชียร์ขอบคุณครับ
เชียร์กล้องนี้ครับเชียร์ครับ
อ่ะเชียร์กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
กล้องนี้โอเค
อ่า
เก็บ
เดี๋ยวดิขอขอคู่ดิก่อนเอาหน้ามือคู่ก่อนคู่ก่อน ขอคู่ก่อนขอคู่ก่อน ขอแป๊บนึง
ขอแท็กนี้ของลูกอ่ะคู่กันก่อน
คู่กันก่อน
โอเคได้
เดี๋ยวครับขอคู่แป๊บนึง ขอคู่ก่อนได้ไหมครับ
หนึ่งสองรูปนะดี ครับหนึ่งสอง
ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ด้วยครับตรงนี้นะครับเชียร์
หนึ่ง สอง
ดี
ขวาสุดหน่อยครับ
เชียร์ใต้เชียร์ใต้กล้องนี้ครับ
โอเค
แล้วค่อยไล่ไปแล้วค่อยไล่ไป
เต้ยครับเต้ยตรงนี้หนึ่งสอง
เต้ยเชียร์เต้ยเชียร์
ไล่ไปไล่ไป
สองท่านกล้องนี้ด้วยนะ
สวยงาม
ไล่ไปไล่ไปกล้องพี่ครับกล้องพี่
กล้องนี้นะกล้องนี้หนึ่งสองสามรวมเลยหนึ่งสองสาม
กล้องพี่ครับเชียร์ครับเชียร์
อ่ะเต้ยเชียร์ครับ
เต้ยเชียร์ขอกล้องนี้หน่อยครับ
เต้ยเชียร์กล้องพี่ครับเต้ยเชียร์พี่ กล้องพี่นะครับกล้องพี่ยังไม่ได้เลยกล้องพี่ครับเต้ยเชียร์กล้องพี่กล้องพี่พี่โอเคโอเคได้ครับ
โมโม
มึงไปติดไหนมาเนี่ย
ครับ
แล้ว
อ่ะกระจายกระจายเดียวเดียว
ไม่ไม่คู่นี้คู่นี้เสร็จแล้ว
ก็เดินไป
ไปทางโน้น ไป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 
ไป
ไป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 ไล่เลย หมดคุณค่าแล้วอ่านแล้วผู้ชายครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นแฟนก็ไม่ได้ เฮ้ยเราเปลี่ยนรองเท้ากันไม่ได้เหมือนกับแฟนอันนี้ของปลอมของปลอม อันนี้ของปลอมไหนเรียกอะไร เราเป็นแฟนครับเปลี่ยน
โอ้มีหัวใจด้วย มีคนไลค์เพียบเลยอ่ะ นี่คือคนที่กดอยู่นี้เหรอ
ต้องดราม่าไม่อยู่ครับ คือถ้าบทดราม่าเราก็ไม่ไม่เล่น เขาจะรู้ว่า เราไม่ถามเยอะ
สามารถต่อได้เหรอ กดอ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่เตี้ย
ไม่ มันไม่ได้กดยกเลิกมันให้กดเรียบร้อย ตีมานี่เร็ว
เราจะคิดก่อนให้คิดก่อนนะหรือ Live เหรอ ไม่คิดจังเลยเล่นไม่เป็นไม่เล่นเฟซบุ๊กอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
นอนแล้ว
สวยค่ะ ลูกสาว พี่จิเอ้ย มาเล็กมา นี่ค่ะน้ำตาล
โอเค
มาแล้วนะหนึ่งสองสาม
น้ำตาลค่ะ